สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช ประเทศไทย ศูนย์กลางความหลากหลายของชีวพันธุ์ข้าว และพันธุกรรมข้าว กรมการข้าว น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่องานด้านข้าวและชาวนาไทย จากกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติผ่านผลงานเทิดไทย 72 พรรษา สู่ผืนนาพิสารศิลป์เป็นการสร้างศิลปะบนนาข้าว พื้นที่กว่า 77 ไร่ รังสรรค์ความสวยงามของผืนนาไทย ผ่านแปลงนาศิลปะที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการทำนากับศูนย์วิจัยข้าว 90 และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว 20 เพื่อให้เกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ดีไว้ใช้ปลูกสำหรับฤดูกาลต่อไป อีกทั้งหน่วยงาน บุคลากรภาครัฐและประชาชน แสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน มันไม่ใช่แค่การมีที่ดิน แต่เป็นการสร้างโอกาสสู่อนาคตที่มั่นคง วันนี้การถือครองโฉนดเพื่อการเกษตร ยังมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างและมากกว่าสปก. 4-01 MOU ฉบับใหม่ 2567 ช่วยเพิ่มวงเงินสินเชื่อได้สูงถึง80%ของมูลค่าที่ดิน ในขณะที่สปก. 4-01 ให้ได้เพียง60%โฉนดเพื่อการเกษตรยังสามารถใช้เป็นหลักประกันการกู้ยืม ในการพัฒนาพื้นที่ประกอบอาชีพที่มั่นคง นอกจากนี้ MOU ฉบับใหม่ยังส่งเสริมการพัฒนาที่ดิน และการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพิ่มมูลค่าที่ดิน และผลผลิตโฉนดเพื่อการเกษตรเปลี่ยนมุมมองที่ดินของคุณ ให้กลายเป็นทรัพย์สินมีค่า เพิ่มโอกาส สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิต โอกาสใหม่ของเกษตรกรไทย เริ่มต้นที่โฉนดเพื่อการเกษตร กลับมาในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ในช่วงนี้อะไรที่อยู่ในกระแสและน่าสนใจ ทีมงานเราไม่พลาดเด็ดขาดค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามในช่วงของกระแสอินไซต์ค่ะ
เขาก็ได้คุณภาพชีวิตแล้วก็ได้สุขภาพเหมือนอย่างที่เราได้รับจากของเรา และที่สำคัญถ้าเห็นเขามาซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีกเนี่ยโอ้มันโคตรมีความสุขเลยตรงนั้นนะ
สวัสดีครับ ผมประจักษ์ธรรมโชติครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาริยามานพค่ะ
เราจากบ้านไร่ธรรมโชติครับ อยู่ในกลุ่มของเกษตรอินทรีย์วิถีหัวหิน ที่เราไปขายส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มที่ได้ใบรับรอง Organic Thailand จะไปตั้งอยู่ที่ห้างบูพอตนะครับ
เริ่มต้นเลยนี่จากความชอบความสุขก่อน ความรู้สึกของเราอะนะได้สังคมที่แบบดีๆ และพอมารวมกลุ่มกันปั๊บเนี่ยทุกคนก็คือแบบมีช่องทางการขายมีที่ขายทำให้ก่อเกิดรายได้ แล้วก็มันก็เป็นความสุขเกิดความมั่นคงและยั่งยืน
เราตั้งใจทำด้วยน้ำมือน้ำแรง แล้วก็ประสบการณ์ที่เราเก็บสะสมไว้เพื่อส่งต่อให้ลูกค้า
ค่ะ
ด้วยความตั้งใจจริงๆครับ
การถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน มันไม่ใช่แค่การมีที่ดิน แต่เป็นการสร้างโอกาสสู่อนาคตที่มั่นคง วันนี้การถือครองโฉนดเพื่อการเกษตร ยังมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างและมากกว่าสปก 4-01 MOU ฉบับใหม่ 2567 ช่วยเพิ่มวงเงินสินเชื่อได้สูงถึง80%ของมูลค่าที่ดิน ในขณะที่สปก 4-01 ให้ได้เพียง60%โฉนดเพื่อการเกษตรยังสามารถใช้เป็นหลักประกันการกู้ยืม ในการพัฒนาพื้นที่ประกอบอาชีพที่มั่นคง นอกจากนี้ MOU ฉบับใหม่ยังส่งเสริมการพัฒนาที่ดิน และการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพิ่มมูลค่าที่ดิน และผลผลิตโฉนดเพื่อการเกษตร เปลี่ยนมุมมองที่ดินของคุณ ให้กลายเป็นทรัพย์สินมีค่า เพิ่มโอกาส สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิต โอกาสใหม่ของเกษตรกรไทย เริ่มต้นที่โฉนดเพื่อการเกษตร ปักหมุดจุดเกษตรนะคะ พบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์และวันอังคาร 15:20 น.โดยประมาณกับเรื่องราวมากมายรอบด้านนะคะ ที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเช็คอินและปักหมุดทั่วไทยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.